สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูคนยากค่ะ น้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาทูหนึ่งตัว แล้วก็ฟักทองอ่อนต้ม เม็ดเกแล้วล่ะ ควักเม็ดออก บวบเกต้ม อันนี้ปลาทูป้อนหลานค่ะ คุณยายก็กินน้ำพริกปลาทูค่ะ กับผักต้มค่ะ เมนูคนยากค่ะ วันนี้เมนูคนยากค่ะ แต่ <laughs> ป้าบัวนึ่งข้าวเหนียวเยอะมาก นี่ มามามาเอ้ย นี่
กินน้ำอ่ะ
ข้าวเหนียวมาจากอีสานนะคะ เมนูคนยากค่ะวันนี้ มาเด้อจ้า กินข้าวกับป้าเด้อ
ค่ะ
นึ่งข้าวเหนียวเยอะมาก เอาจิ้มให้ดูแซ่บแซ่บเจียวปลาทูกับพริกกะเหรี่ยง อืม อืม พริกกะเหรี่ยงมันหอมเนาะ จ้าจ้าไปกินข้าวแล้วจ้า